สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องรุ่งค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมผมจะพาท่านผู้ชมมาดูปุ่มไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วผมคูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แผ่นเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ ปัจจุบันนะผมถือว่าหาได้ยากมากนะครับ นี่ครับต้องก่อนอื่นนะผมต้องขอขอบคุณนะผมลูกค้าจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผมที่ติดอ่าที่ติดต่อมาขายงานให้นะครับ ผมแบ่งปันไม้สวยๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรุ่งค้าไม้นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปไปดูกัน ผมนี่คือโฉมหน้าของปุ่มไม้มะค่านะครับ นี่ผมจะบอกว่าใหญ่มากนะครับ ปุ่มไม้มะค่านะผมคืออะไรนะผมคือส่วนเกินนะผมที่ออกมาจากต้นไม้นะครับ เป็นปุ่มก้อนนะผมรูปลักษณะตามอ่าตามต้นนะผมนิยมเลยนะครับ ผมคือมีประดู่กับมะค่านะครับ นี่คือแผ่นไม้มะค่านะครับ ผมบอกว่าปุ่มนะผมใหญ่ขนาดนี้นะผมต้นมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ผมจะบอกว่าแบบนี้นะผมต้องร้อยปีนะผมถึงจะมีได้นะครับ นี่เมื่อสมัยก่อนนะผมเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วนี่คือได้รับความนิยมมากนะครับ ท่านใดมีปุ่มเนี่ยมาแปรเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยถือว่าได้มูลค่าที่เยอะมากนะผมปัจจุบันนี้ก็อ่าลดหล่อนกันมาตามอ่า ตามกาลเวลานะครับ แต่นี่คือนะผมเป็นอีกหนึ่งผลงานนะผมที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่ ใหญ่มากนะครับ ถามว่าปัจจุบันนะผมราคาอาจจะไม่ได้สูงเท่าเมื่อก่อนนะครับ แต่ก็ถือว่าหายากนะครับ นี่ครับ ผมจะบอกว่า ไม่อยากให้ไม้นะผมสวยๆแบบนี้นะผมออกต่างประเทศเยอะนะครับ เพราะว่าประเทศไทยนะผมไซส์นี้นะครับ ปุ่มแบบนี้นะครับ ออกต่างประเทศเยอะมากนะครับ ผมถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่ชอบหรือหรือกำลังจะหาสะสมนะครับ ผมว่าควรมีไว้บ้างนะครับ ผมสำหรับคนที่ชอบไม้นะครับ เพราะแบบนี้ผมไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ นี่ลวดลายนะครับ ความสูงนะผมจากพื้นนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ความกว้างหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ หนาสองนิ้วนะครับผมเม็ดยิบยิบเลยนะผม มาดูลวดลายกันครับนี่ ดูลวดลายนะครับ นี่ครับเขาจะเป็นขดอ่าก้นก้นหอยนะครับ นี่ครับ ลายยิบยิบเลยนะครับ ติดกับพี่น้อยมากนะครับ ตัวนี้ ผมจะบอกว่านักสะสมไม้นะครับ ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ออกไปต่างประเทศนะครับ เยอะมากนะครับ นี่ครับ ผมจะบอกว่า ไม่ใช่ว่าจะเจอกันบ่อยนะครับผม นักสะสมนะครับ นักสะสมควรควรสะสมไว้นะครับ วันข้างหน้านะผม หายากมากนะครับ ของผมต้องออกตัวก่อนนะผมผมเป็นคนค้าขายนะครับค้าอ่าผมตัวผมค้าขายผมได้มาต้องขายไปอยู่แล้วนะครับ ผมไอเราก็ยินดีขายให้ทุกคนนะผมทุกประเภทนะครับ ตั้งแต่อ่าลูกค้าต่างประเทศหรือลูกค้าที่ประเทศไทยนะครับ ราคาก็เท่ากันนะผม นี่ แต่สำหรับผมนะผมถ้าผมมีทุนเยอะอย่างเงี้ยตัวผมนะขออยากจะเก็บไว้เหมือนไอ้สามเมตรนะผมที่ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็หาคนนะผมหาเจ้าของอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเก็บไว้อยู่นะผมตัวนั้นก็คือสวยเลยสามเมตรนะผมตัวนี้ก็ถือสวยเหมือนกันนะผมไซส์ถือว่ากำลังน่ารักเลยนะครับ หายากมากดูครับดูติดกับพีนิดเดียวเอง แผ่นนี้ผมบอกว่าน่าจะเป็นใจกลางนะผมลักษณะเขาเป็นก้อนนะผมแล้วก็ปาดมาปาดมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้น่าจะเป็นใจกลางเขา ลวดลายสวยงามมากนะครับนี่ครับร้อยเจ็ดสิบนะครับ นี่ สมัยก่อนเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับผมไซส์นี้เนี่ยหลายตังค์มากนะครับ แต่ปัจจุบันนะผมก็ ลดหลั่นกันมานะครับผมด้วยเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะครับ ดูลวดลายเขานะครับโอ้โหดูด้านล่างนะครับ ลายสวยมากนะครับลายสวยมากใหญ่มากนะครับ เมื่อเทียบกับผมนะครับ ผมบอกว่าต้องกดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้เอาไว้นะครับผมนี่ครับเราจะมีไม้สวยๆแบบนี้นะผมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็ฝากผลงานนะผมเป็นปุ่มไม้มะค่าชิ้นนี้นะครับผมผมจะบอกว่า ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับผมต้องกดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้เอาไว้นะครับผมผมมีไม้ลายแปลกๆผมลายสวยๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมก็ วันนี้ก็สวัสดีครับผม